ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสิวผด สิวผื่น สิวเม็ดเล็กๆนะคะ เวลาเราดูบนผิวนะคะ มันจะเป็นเม็ดนูนๆ เวลาเรามือลูบอะค่ะ มันจะเป็นไตๆนะคะ สิวประเภทนี้จะเป็นสิวฝังนะคะ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆเกาะอยู่ใต้ผิวของเรานะคะ สิวประเภทนี้จะต้องกดออกเช่นกันนะคะ ต้องกดโดยผู้ชำนาญงานด้วยนะ ถ้าเกิดว่ากดโดยคนที่กดไม่เป็นนะคะ พี่กุ้งการันตีเลยว่าจะทิ้งรอยดำและก็อักเสบตามมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าหัวมันจะเล็กๆแข็งๆนะคะ มันต้องใช้เทคนิคนิดนึงในการกด ถ้าเกิดว่านะคะ เราไม่รู้ทิปไม่รู้เทคนิคในการกด จะทิ้งรอยดำแล้วก็เป็นแผลเป็นนะคะ อันเนี้ย หัวมันจะแข็งๆ เวลาเราจับ เวลาเราบี้หัวสิวมันจะเป็นแข็งๆ เหมือนคล้ายๆหินได้เลยนะคะ อ่า นี่ สิวประเภทนี้นะคะ จะใช้ยาละลายหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ละลายนะ นอกจากกดออกนะคะ แล้วก็ใช้ครีมหนา